กลับมาดามออนทีวีครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนเมื่อกี้ตรงโหงวเฮ้งเดี๋ยวไปอ่านหนังสือต่อ
ครับ
คราวนี้เราจะพูดถึงที่อยู่อาศัยของเราบ้าง
ครับ
ครับ
เขาบอกว่าดวงชะตาคนเราเนี่ยนอกจากโหงวเฮ้งปุ๊บอีกอย่างหนึ่งคือที่อยู่อาศัยฮวงจุ้ย
ครับ ใช่ครับ
ฮวงจุ้ยวันนี้เขาบอกโอ้ตายบ้านเราก็อยู่คอนโดบ้านเราก็หลังเล็กๆเราจะไปฮวงจุ้ยจะไปส่งผลหาอะไรกับเราไม่มีอะไรอย่างนี้
ครับ ขยับยาก
ใช่แล้วบางทีเจอซินแสบอกให้ย้ายโน่นย้ายนี่เปลี่ยนหัว
บางทีมัน built-in ด้วยนะ
เออ
ใช่
ปัจจุบันมันก็
นี่ผมอธิบายให้ฟังนี้กันว่าโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวพันกับชีวิตของเราได้ยังไงนะครับเพราะว่าความสำเร็จของคนเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสามสิ่งก็คือเรื่องของฟ้าก็คนแล้วก็ดินเหมือนกับโหงวเฮ้งแต่ฟ้าเนี่ยคือเรื่องของวันเดือนปีเกิดเรื่องของพรหมลิขิตอะที่
ครับ
อ๋อ
เราเลือกไม่ได้คือฟ้าเขาให้มานะครับสองคนนี่คือพฤติกรรมอุปนิสัย
ครับ
ความสามารถนั้นหยาบก็ขัดเกลาให้ละเอียดได้ไม่เก่งก็ฝึกให้ชำนาญได้อันนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องฮะ
นะครับหรือถ้าเกิดว่าพฤติกรรมเราเป็นคนที่นอนตื่นสายประจำเลยไปอะไรก็ไม่เคยทันหรอกแล้วบ่นว่าทำไมมันติดขัดก็ตื่นให้มันเช้าขึ้นอ่ะ
ไอเอิร์ธ
สมมตินะอันนี้เรายกตัวอย่างให้ฟัง สุดท้ายคือดินดินก็คือเรื่องของฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยฉะนั้นถ้าเราปรับ บ้านหรือให้พลังชี่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังต่อว่ามันโฟเข้าบ้านเนี่ยมันก็จะมาดวงบ้านมันเสริมดวงคนนะ
พลังชีพ
พลังชีของอาจารย์
คืออะไรใช่ไหม ชี่เนี่ยเป็นพลังที่เหมือนกับมันอยู่ในตามธรรมชาติเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นพลังคนจีนเขาเรียกเป็นลมหายใจมังกรจีนกลางเขาเรียกขี่ฉะนั้นบ้านไหนที่พลังชี่สามารถที่จะเข้าบ้านนั้นๆได้ดีและกักเก็บพลังชี่ได้ดี มันก็จะมีพลังงานที่ไปสนับสนุนคนที่อยู่อาศัยเนี่ยให้เฮงให้ฮวกใช้ให้ success ขึ้นมาได้นั้นถามว่า หลักของฮวงจุ้ยเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือ1สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเช่นเราบอกว่าเราเห็นวัดอยู่ตรงนี้ไม่ดีเราบอกว่าเราเห็นตึกเข้ามาข่มไม่ดีเห็นหม้อแปลงไฟฟ้าไม่ดีคือเรารู้แล้วมันไม่ดีแต่หลักฮวงจุ้ยลึกลงไปอีกเนี่ยเขาก็จะใช้เข็มทิศจีนเนี่ยครับ
ครับ
เป็นตัววัดแล้วก็คำใช่หล่อแก่วัดแล้วคำนวณออกมามันสามารถคำนวณได้ว่าบ้านหลังนี้อยู่แล้วดีไหมรุ่งไปกี่ปี
หล่อแก
และดีไม่ดียังไงห้องไหนเป็นตำแหน่งโชคลาภตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองอยู่ตรงไหนอยู่บ้านนี้เนี่ยมันจะตีกันไหม
อ่า
มันจะหย่าร้างไหมมันสามารถที่จะวัดแล้วแต่ว่าวัดเสร็จต้องคำนวณออกมานะฮะ
อืมฮึ
ได้
ครับ
คือการที่เราดูฮวงจุ้ยที่บ้านเนี่ย
ครับ
การดูสมมติดูครั้งหนึ่งปุ๊บมันจบเลยไหมฮะหรือว่าจะต้องมีการดูอีกเหมือนดูดวงสมมติอีก3 เดือนต้องมาดูอีกใหม่เพราะดวงมันจะเปลี่ยนอย่างไรมืออะไร
อ๋อโอเคฮวงจุ้ยจะแบ่งเป็นยุคครับยุคหนึ่ง20 ปีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่8นะครับแต่ว่ามันก็จะมีฮวงจุ้ยประจำปีด้วยแต่ถ้าเกิดว่าฮวงจุ้ยหลักๆของยุคมันดีฮวงจุ้ยประจำปีเนี่ยมันก็เป็นบทบาทที่ไปเสริมแต่ถ้าเกิดฮวงจุ้ยหลักๆ20 ปีมันเฮงซวยสมมุติและไอ้ เฉพาะปีนั้นไม่ดีอีก
อือหือ
วุ่นวายมาก
เอาอย่างนี้
ครับ
บ้านคนเราเนี่ย
ครับ
มันจะกำหนดไม่ได้หรอกถ้าสมมติเราไปต้องไปอยู่ทาวน์เฮาส์
ใช่
ครับ
แล้วต้องไปอยู่คอนโดจะมากำหนดได้หรอว่าต้องหันหน้าไปทางทิศไหนอะไร
ทาวน์เฮาส์อ่ะ
ใช่ใช่
ยังไง วิธีแก้บ้างดีกว่าที่ไม่ต้อง ซินแสทักแซ่ลือ
<laughs> ทักได้รื้อ
คือ
แซ่รื้อตลอดเลยอ่ะ
ทุกที
รื้อไปแล้วก็น้ำตาปิบๆไม่อยากรื้อเลย
ถูก
ก็ไม่มีตังค์ที่จะไปรื้อด้วยซ้ำ
ทุบไปทุบมาจะเอาเงินที่ไหนรื้อนะพระ
แต่ก็กลัวที่จะไม่ดีใช่ไหม
นี่บ้าน
อืม
ใช่
มาดามนี่ไม่ต้องอะไรหรอกฮะ
มันยังไม่เสร็จสัก
ครับ
ไม่เสร็จซินแสมาทีหนึ่งลื้อทีหนึ่งซินแสมาทีหนึ่งลื้อทีหนึ่ง
ที
ฮะ ตกลงก็เป็นแซ่ลื้อจริงๆ
แซ่ลือ
แค่รื้อจริงๆมันมีที่มาที่ไปแล้วชื่อนี้
นะ อย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนให้ฟังตรงนี้นะคือผมเนี่ยเป็นซินแสที่ผมทำงานอยู่กับบริษัทสร้างบ้านนะครับ
ครับ
ก็จะจริงๆแล้วเนี่ย เราทุกคนจะรู้ว่าบ้านเนี่ยไม่ควรที่จะไปรื้อไปทุบอะไรมันมากเลยเพราะมันเกี่ยวกับโครงสร้างบ้าน คือบางทีการที่ไปทุบหรือไปรื้อมันมากเนี่ยมันทำให้โครงสร้างบางอย่างมันเป็นเรื่องของการอยู่ปลอดภัยแล้วนะ
ครับมันไม่ปลอดภัย
อ๋ออ๋อ
ก็ใช่ไง
แล้วอ่ะ
อ๋อ
มีไปดีเทย่าลงมาแล้วก็โอ้โห
จะบอกว่าทุบแล้วผมมันดำนั่งแบบมีความสบายใจมากห้องนี้แต่ไอ้ทุบแล้วเสามันก็อยู่ได้สมบูรณ์
เริ่มคนโครงเรื่อง
อันนี้สำคัญมากฉะนั้นก็
แบบ
หลักของฮวงจุ้ยเนี่ยต้องเอามาผนวกกันระหว่างเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยกับเรื่องของความงามด้วยก็หมายความว่าคืออยู่แล้วเฮงแล้วบ้านก็ต้องดูสวยไม่ใช่ว่าอยู่แล้วเฮงแต่เข้าไปแล้วเพื่อนบอกกูบ้านมึงประหลาดมากเลย
ครับ เออใช่
อย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้ จะแก้ยังไงดีกว่าอาจารย์คนเราตอนนี้ถ้าสมมติตอนนี้สมมติบ้านของเราสวยทำไมบ้านนี้ใครมาอยู่ก็ป่วยต้องสังเกตจากอะไร
มันก็มี โอเคบ้านที่อยู่แล้วป่วยนะครับสังเกตได้ง่ายๆถ้าเราเปรียบบ้านเป็นคนนะประตูนี่คือปากคนเป็นปากคนปากเราทานอาหารเข้าไปส่วนประตูเป็นทางผ่านของพลังชีที่เมื่อกี้ผมบอก
พลังชีพ
ให้เราออกไปยืนหน้าบ้านเลยแล้วมองว่าไอ้ข้างหน้าบ้านเราเนี่ยมันมีสิ่งเหล่านี้อยู่ไหมหนึ่งพวก ต้นไม้ไตรซาก หม้อแปลงไฟฟ้า วัด มุมบ้านจั่ว สะพาน อะไรพวกนี้ไอ้พวกเนี้ยมันคนจีนเขาเรียกเฮงสัวมันเป็นตัวที่มาทำลายฮวงจุ้ยของบ้านเรา
ถ้าสมมติมีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จะทำยังไง
ใช่เพราะว่าหม้อแปลงไม่ย้ายก็ไม่ได้
อ๋อมันย้ายไม่ได้อยู่แล้ว
ย้ายไปได้ ย้าย
200,000 ไงอาจารย์
ไม่ได้อยู่แล้วฮะ
200,000
200,000ไง
ทำเรื่องอีกยาวเลย
นะฮะนี่คือพูดถึงหม้อแปลงแล้วถ้าเป็นสะพานนะ
เออ
โอ้โห
โอ้โห
ยิ่งลืมไปเลยล่ะครับลืมไปเลยแหละฮะ
คุณจะ ใช่ไหมฮ
ยิ่งตอนนี้
อย่างนั้น
ะ
สมมติเมื่อก่อนเราอยู่ดีๆก็ยังไม่มีเดี๋ยวทุกวันนี้ทางด่วนก็มาเต็มไปหมด
เออ
ใช่
เอาเงี้ยอย่าเพิ่งแทรกอาจารย์จะแก้ยังไง
วิธีแก้ ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเรามีพื้นที่ข้างหน้า
ฮะ
คนจีนเขาเรียกเหม่งตึง นะคือลานกว้างเราก็ไปหาต้นไม้ต้องเป็นไม้พุ่มนะไม้ที่ลำต้นเล็กๆอ่ะปลูกแล้วบังระดับสายตาขึ้นมาไม่ให้มองเห็นไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันเข้ามากระทบเรา แต่สมมุติว่าท่านทั้งสองบอกว่าเฮ้ย บ้านผมข้างหน้ามันไม่มีสเปซอะนะทำยังไงคุณก็ไปหาจะเป็นกระจกนูนก็ได้ที่เวลาเราขับรถไปแล้วเราเห็นว่ามันสะท้อน ตามแยกเนี่ยแล้วก็ติดหน้าบ้านเพื่อให้มันสะท้อนพลังงานด้านลบอันนี้ออกไป
อ๋อเอากลับไป
มันก็จะทำให้ไอ้ตรงนี้มันดูแล้วมันไกลออกไปมากยิ่งขึ้น
อืม
ฮวงจุ้ยคอนโดก็เหมือนกันสมมุติว่าคุณไปจองคอนโดที่หนึ่งมีความสุขมากเข้าไปปุ๊บแต่ลืมไปดูว่ายาเปิดระเบียงไปเจอทางด่วน
อ่า
จะทำยังไง
แก้ยังไง
จองไปแล้ว คุณก็อาจจะต้องหาม่านที่หนาหน่อย ใส่บริเวณนั้น
อ่า
ปิดเอาไว้หรือว่าคุณอาจต้องหาเป็นกระจกนูนเหมือนกันสะท้อนออกไปเพื่อให้พลังงานด้านลบเนี่ย มันเข้ามากระทบผู้ที่อยู่อาศัยได้น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
มันอาจจะว่า มันไม่คลีนทั้งหมดแต่ก็อย่าให้มันมาส่งผลกระทบพวกนี้มันส่งผลกระทบเรื่องอะไรเรื่องเสียเงินเรื่องชีวิตคู่เรื่องการงานเรื่องธุรกิจทั้งนั้นเลย
แต่ละเรื่องสำคัญทั้งนั้น
อย่าง
ใช่ครับ
บ้านที่เข้าไปแล้วมีปัญหาเรื่องการหย่าร้างเรื่องของการ
ความรักไม่สำเร็จมีปัญหาในครอบครัวตลอดเวลาบ้านหลังนั้นจะ
เออ อืม
ไม่ปองดองกันพี่น้องไม่ปองดองกันกลับไปมีแต่
อืม ครับ
สังเกตจากอะไร
นะฮะเปิดประตูบ้านเข้าไปนะ แต่โอ้โหรกโคตรเลยแบบว่า <laughs> ของเยอะมากมันกั้นพลังงานไม่ให้เข้าบ้านแล้วก็การจัดเฟอร์นิเจอร์เขาเนี่ยจัดเหมือนกับว่าคืออยากซื้ออะไรกูซื้อ
อืม
ใส่เข้าไปเสร็จอัดเข้าไปเต็มที่อัดเข้าไปตู้นี้สวยมากไอ้ใบเดิมยังไม่รู้จะให้วัดสวนแก้วเมื่อไหร่เลยก็เก็บไว้อีก
เออ
อัดเข้าไป
เออ
นะฮะห้องนอนก็แทนที่จะแบบสบายๆโล่งๆ
อ่า
อีก็เอาตู้มาใส่ไว้เต็มที่
อืม
ตู้บิ้วเยอะมาก
ที่
อ่า
เยอะ
อาจารย์พูดมาเนี่ยมันกระทบคนบางคนแต่แถวนี้นะ
นะ ครับ รู้สึกผิดมากเลยนะแต่กระทบจริงๆใช่ไหมฮะ
ของมันเยอะ ของมันเยอะใช่ไหมไม่ควรนะไม่ควร
ซื้อดะอะซื้อดะอะ
ครับ
ถ้าอันนี้จะมีปัญหาเรื่องแบบชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยหย่าร้างมันมีปัญหาในครอบครัว
ชีวิตคู่1 2บางคนก็จะมีคู่ยากก็ได้
กูต้องไปเอาของไปบดกูของไม่ได้ของเจ้าของเก่าอ่ะ
ก็อย่างนี้ฮะถ้าเกิดว่าคุณบิ้วไปแล้วเต็มอัตราแล้วเต็มอัตราศึกแล้วนะ <laughs> แก้ไขไม่ได้คุณก็อย่าทำบ้านให้มืด ถ้าเกิดว่าคุณทำบ้านให้มืดแล้วก็ของคุณทึบด้วยเนี่ยคนจีนเขาเรียกอิมชี่คือพลังไม่เคลื่อนไหว
อ๋อ
อยู่แล้วมันเขาเรียกว้าเหว
อืมอึมครึมอึมครึม
โอ้จริง ต้องอย่างนั้นเปิดม่านหมดเลย
เปิดไฟก็ได
ก็พี่ต้องนึกถึงตอ้นแต่งตัวบ้างนะ
เออ
<laughs> ก็คือว่าใช้ไฟช่วย
เออ
ใช้แสงไฟเข้ามาช่วยแล้วก็อย่าไปเอาเฟอร์นิเจอร์ที่ชิ้นมันใหญ่เกินไปเช่น
นี่ชอบเลยชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่เกินไปแล้วห้องนอนสำคัญที่สุด
ๆครับ
ห้องนอนเนี่ยเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่เลยเพราะว่า
อืม
สามีภรรยาเนี่ยบางทีทะเลาะกันให้ตายสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
ก็
ดีกัน
ไปคืนดีกันในห้อง
ต้อง
แก้ยังไง
ถูกไหม
เออเออเออในห้องนอน
แก้ยังไงแก้ยังไง
โอเคห้องนอนที่ผมเห็นว่ามีปากเสียงกันบ่อยนะคือของเยอะมาก
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์เยอะมาก
อืม
แล้วก็นอนไปหันหัวไปที่ตำแหน่งที่ข้างหลังเนี่ยโล่ง
อืม
คือไม่มีกำแพงทึบไม่มีเอาเพซัวให้พิง
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าการหันหัวเตียงหันไปในมุมที่ มันสอบมันแหลม หรือหันไปในมุมที่ทำให้นอนแล้วมันไม่รู้สึกสบายเลย หรือไม่หันไปข้างบนอาจจะไปเจอคานมันเริ่มก็ได้
อ๋อ
พวกนี้มันส่งผลต่อพลังงานของคนที่นอนเพราะอย่าลืมว่าเราใช้เวลาในห้องนอนเนี่ย
นาน
8 ถึง 10 ชั่วโมงต่อวันฉะนั้นถ้าเกิดเรานอนแล้วมันแบบว่าได้รับพลังงานด้านลบเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า มันก็ซึมซับอยู่ทุกวัน
เอาอย่างนี้เดี๋ยวกลับมาต่อ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ละจุดของบ้านทำยังไงสมมติตอนนี้ทำธุรกิจอะไรไปก็รู้สึกว่าไม่สำเร็จทำมาค้าขายไม่ขึ้น
ครับ ครับ
จะต้องแก้ฮวงจุ้ยยังไงเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับมาดามออนทีวีฮะ
ได้ครับ ครับ